กินกับลวก แล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิจั่งซี้ค่ะ เด้อพี่น้อง เกิดอยู่ข้างฮั้วจั่งซี้นะคะ หลายหลายพี่น้อง หน้าฝน ลวกผักกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ มีผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะ ประโยชน์ของผักผงชูรสและผักไชยาเนี่ยนะคะ ช่วยย่อยอาหารนิลนะคะ บ้านเฮานะคะพี่น้อง คุณกันก็ไปเก็บอยู่ข้างฮั้วนะคะ ประหยัดอีกล่ะค่ะ ประโยชน์ของผักตำลึงนะคะ บำรุงสายตา รักษาเบาหวาน ช่วย น้ำเดือดๆ เด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไปเวลาลวกผักค่ะ เอาผักผงชูรสลงค่ะ น้ำเดือดๆ นะคะ มีแคลเซียม ธาตุเหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระ แก้ปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม ช่วยลดคอเลสเตอรอลนำเด้อค่ะพี่น้อง ผักผงนิลนะคะ บ้านเฮานะคะพี่น้อง คุณกันก็ไปเก็บอยู่ข้างฮั้วนะคะ ประหยัดอีกล่ะค่ะ ประโยชน์ของผักตำลึงนะคะ บำรุงสายตา รักษาเบาหวาน ช่วยหัวกินค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนผักตำนิลก็ออกหลายหลายพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการลวกผักกันจ้ะ ผักตำนิล เก็บผักตำนิลค่ะพี่น้อง ข้างฮั้วมาค่ะ ได้หลายหลายพี่น้องเบิ่ง สิมาลวกกับผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะพี่น้อง กินผักได้หลาย เก็บผักตำนิลค่ะพี่น้อง ข้างฮั้วมาค่ะ ได้หลายหลายพี่น้องเบิ่ง สิมาลวกกับผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะพี่น้อง กินผักได้หลาย น้ำเดือดๆ เด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไปเวลาลวกผักค่ะ เอาผักผงชูรสลงค่ะ น้ำเดือดๆ นะคะ มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิ่งการลวกเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะคะ พี่น้อง เกิดอยู่ข้างฮั้วจั่งซี้นะคะ หลายหลายพี่น้อง หน้าฝน เก็บผักตำนิลค่ะพี่น้อง ข้างฮั้วมาค่ะ ได้หลายหลายพี่น้องเบิ่ง สิมาลวกกับผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะพี่น้อง กินผักได้หลาย หัวกินค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนผักตำนิลก็ออกหลายหลายพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการลวกผักกันจ้ะ ผักตำนิลค่ะ กับพลิกหน้าพลิกหลัง ลวกอย่าสุกหลายค่ะพี่น้อง เพราะแบบว่าผักสลบ วิตามินสิบ่ได้ออกหลายค่ะ นิลนะคะ บ้านเฮานะคะพี่น้อง คุณกันก็ไปเก็บอยู่ข้างฮั้วนะคะ ประหยัดอีกล่ะค่ะ ประโยชน์ของผักตำลึงนะคะ บำรุงสายตา รักษาเบาหวาน ช่วย เก็บผักตำนิลค่ะพี่น้อง ข้างฮั้วมาค่ะ ได้หลายหลายพี่น้องเบิ่ง สิมาลวกกับผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะพี่น้อง กินผักได้หลาย ชูรสจั่งซี้เฮาเก็บอยู่ข้างฮั้วค่ะ ประหยัดค่ะพี่น้อง และไอ้ผักใบเขียวมีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นผักตำลึงนะคะ หรือผักอันมีแคลเซียม ธาตุเหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระ แก้ปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม ช่วยลดคอเลสเตอรอลนำเด้อค่ะพี่น้อง ผักผงค่ะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิ่งในการ ลวก เฮาเฮ็ดลวกแบบใดง่ายๆเองค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ มาเว้าสู่กันฟังนะคะ เก็บผักข้าง
น้ำเดือดๆเด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไปเวลาลวกผักค่ะ เอาผักผงชูรสลงค่ะ น้ำเดือดๆนะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิ่งในการลวก เฮาเฮ็ดลวกแบบใดง่ายๆเองค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ มาเว้าสู่กันฟังนะคะ เก็บผักข้าง
น้ำเดือดๆเด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไปเวลาลวกผักค่ะ เอาผักผงชูรสลงค่ะ น้ำเดือดๆนะ
ฮั้วกินค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนผักตำนิลก็ออกหลายหลายพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการลวกผักกันจ้ะ
ผักตำนิล น้ำเดือดๆเด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไปเวลาลวกผักค่ะ เอาผักผงชูรสลงค่ะ น้ำเดือดๆนะ
ย่อยอาหารนะคะ ทุกอย่างมีประโยชน์เลยนะคะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งประหยัดไปนำ
ค่ะ กับพลิกหน้าพลิกหลัง ลวกอย่าสุกหลายค่ะพี่น้อง เพราะแบบว่าผักสลบ วิตามินสิบ่ได้ออกหลายค่ะ
ย่อยอาหารนะคะ ทุกอย่างมีประโยชน์เลยนะคะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งประหยัดไปนำ ฮั้วกินค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนผักตำนิลก็ออกหลายหลายพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการลวกผักกันจ้ะ
ผักตำนิล
ชูรสจั่งซี้เฮาเก็บอยู่ข้างฮั้วค่ะ ประหยัดค่ะพี่น้อง และไอ้ผักใบเขียวมีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นผักตำลึงนะคะ หรือผัก
เอ้ย ประหยัดอีหลีค่ะ เก็บผักตำนิลค่ะพี่น้อง ข้างฮั้วมาค่ะ ได้หลายหลายพี่น้องเบิ่ง สิมาลวกอะกับผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะพี่น้อง กินผักหลายๆ
ลวกผักกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ มีผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะ ประโยชน์ของผักผงชูรสและผักไชยาเนี่ยนะคะ ช่วยย่อยอาหาร ชูรสจั่งซี้เฮาเก็บอยู่ข้างฮั้วค่ะ ประหยัดค่ะพี่น้อง และไอ้ผักใบเขียวมีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นผักตำลึงนะคะ หรือผัก
ผักตำนิลลงลวกค่ะพี่น้อง โอ้ย ผักข้างฮั้วบ่พี่น้องเอ้ย
ฮั้วกินค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนผักตำนิลก็ออกหลายหลายพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการลวกผักกันจ้ะ
ผักตำนิลเอ้ย ประหยัดอีหลีค่ะ กับพลิกหน้าพลิกหลัง ลวกอย่าสุกหลายค่ะพี่น้อง เพราะแบบว่าผักสลบ วิตามินสิบ่ได้ออกหลายค่ะ ผักตำนิลลงลวกค่ะพี่น้อง โอ้ย ผักข้างฮั้วบ่พี่น้องเอ้ย ผักตำนิลลงลวกค่ะพี่น้อง โอ้ย ผักข้างฮั้วบ่พี่น้องเอ้ย
ลวกผักกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ มีผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะ ประโยชน์ของผักผงชูรสและผักไชยาเนี่ยนะคะ ช่วยย่อยอาหารนะคะ ทุกอย่างมีประโยชน์เลยนะคะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งประหยัดไปนำค่ะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิ่งในการลวก เฮาเฮ็ดลวกแบบใดง่ายๆเองค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ มาเว้าสู่กันฟังนะคะ เก็บผักข้าง
เอ้ย ประหยัดอีหลีค่ะ พี่น้อง เกิดอยู่ข้างฮั้วจังซี่นะคะ หลายหลายพี่น้อง หน้าฝน ผักตำนิลลงลวกค่ะพี่น้อง โอ้ย ผักข้างฮั้วบ่พี่น้องเอ้ย
ผงชูรสจังซี่เฮาเก็บอยู่ข้างฮั้วค่ะ ประหยัดค่ะพี่น้อง และไอ้ผักใบเขียวมีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นผักตำลึงนะคะ หรือผัก
มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิ่งการลวกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิ่งในการลวก เฮาเฮ็ดลวกแบบใดง่ายๆเองค่ะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ มาเว้าสู่กันฟังนะคะ เก็บผักข้างนิลนะคะ บ้านเฮานะคะพี่น้อง คุณกันก็ไปเก็บอยู่ข้างฮั้วนะคะ ประหยัดอีกล่ะค่ะ ประโยชน์ของผักตำลึงนะคะ บำรุงสายตา รักษาเบาหวาน ช่วยลวกผักกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ มีผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะ ประโยชน์ของผักผงชูรสและผักไชยาเนี่ยนะคะ ช่วยย่อยอาหารนะคะ ทุกอย่างมีประโยชน์เลยนะคะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งประหยัดไปนำ
เก็บผักตำนิลค่ะพี่น้อง ข้างฮั้วมาค่ะ ได้หลายหลายพี่น้องเบิ่ง สิมาลวกกับผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะพี่น้อง กินผักหลายๆ น้ำเดือดๆเด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไปเวลาลวกผักค่ะ เอาผักผงชูรสลงค่ะ น้ำเดือดๆนะ
เด้อพี่น้อง เกิดอยู่ข้างฮั้วจังซี่นะคะ
หลายหลายพี่น้อง หน้าฝน
ค่ะ
กับพลิกหน้าพลิกหลัง ลวกอย่าสุกหลายค่ะพี่น้อง เพราะแบบว่าผักสลบ วิตามินสิบ่ได้ออกหลายค่ะ
มีแคลเซียม ธาตุเหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระ แก้ปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม ช่วยลดคอเลสเตอรอลนำเด้อค่ะพี่น้อง ผักผง ลวกผักกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ มีผักผงชูรสหรือผักไชยานะคะ ประโยชน์ของผักผงชูรสและผักไชยาเนี่ยนะคะ ช่วยย่อยอาหาร
ค่ะ กับพลิกหน้าพลิกหลัง ลวกอย่าสุกหลายค่ะพี่น้อง เพราะแบบว่าผักสลบ วิตามินสิบ่ได้ออกหลายค่ะ เอ้ย ประหยัดอีหลีค่ะ เอ้ย ประหยัดอีหลีค่ะ
พี่น้อง เกิดอยู่ข้างฮั้วจังซี่นะคะ
หลายหลายพี่น้อง น้ำฝน เฮ้ย ประหยัดอีหลีค่ะ น้ำเดือดๆ เด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไปเวลาลวกผักค่ะ เอาผักผงชูรสลงค่ะ น้ำเดือดๆ นะ
ย่อยอาหารนะคะ ทุกอย่างมีประโยชน์เลยนะคะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งประหยัดไปนำ
เฮ้ย ประหยัดอีหลีค่ะ พี่น้อง เกิดอยู่ข้างฮั้วจังซี่นะคะ หลายหลายพี่น้อง น้ำฝน
ค่ะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิ่งในการลวก เฮาเฮ็ดลวกแบบใดง่ายๆ เองค่ะ เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาเว้าสู่กันฟังนะคะ เก็บผักข้าง
มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิ่งการลวกเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิ่งในการลวก เฮาเฮ็ดลวกแบบใดง่ายๆ เองค่ะ เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาเว้าสู่กันฟังนะคะ เก็บผักข้างนิลนะคะ บ้านเฮานะคะพี่น้อง คุณกันก็ไปเก็บอยู่ข้างฮั้วนะคะ ประหยัดอีกล่ะค่ะ ประโยชน์ของ